สนะคะเป็นการเป็นการเคลื่อนที่ของสารหรือโมเลกุลขนาดใหญ่ออกนอกเซลล์ซึ่งจะบรรจุไว้ในรูป vesicle vesicle นั้นจะค่อยๆมารวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้สารที่บรรจุอยู่ในถุงนั้นถูก split หรือปล่อยออกอาจจะเป็นสารโมเลกุลที่เป็นขยะหรือพืชไม่ต้องการแล้วหรือว่าอันที่ไลโซโซมย่อยไม่ได้หรือเป็นสารที่ดีเช่นพวกฮอร์โมนเอนไซม์และแอนติบอดีเห็นไหมคะตัวนี้ร่างกายเราต้องการอ่ะอย่างเช่นอะไรการลำเลียงอื่นๆเช่นพวก อี อาร์ Endoplasmic Reticulum ทำงานร่วมกับ Golgi body ส่ง vesicle ส่งถุงไปอ่ะอันนี้ก็เป็นการลำเลียงอีกอย่างหนึ่งนะในเซลล์อ่าแล้วก็ผ่าน cell membrane หรือเยื่อหุ้มเซลล์ของเราออกไป อ่าอันนี้เป็นการลำเลียงออกเขาจะใช้คำว่า exocytosis อ่าคำนี้นะ exo ecto แปลว่าด้านนอกทีนี้อีกแบบหนึ่งนะคะเรียกว่า endocytosis แบบนี้แบบนี้ไม่ยากนะคะถ้าหนูไปอ่านหนังสือเจอ endo แปลว่าด้านในการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ซึ่งการลำเลียงสารตัวนี้อาจจะเป็นการลำเลียงสารที่ดีที่เราต้องการเนาะหรือแม้กระทั่งสารบางอย่างที่มันเราไม่ต้องการเช่นพวกเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสโคโรนาไวรัสพวกนี้เห็นไหม มันจะมีการลำเลียงสารสามแบบนะแบตครูกำลังจะหมดดูซิจะได้ไหมนะคะมีการลำเลียงสารอยู่สามแบบนะคะแบบแรกเรียกว่า phagocytosis นะพูดตามครูนะใครพูดตามขอได้เกรดสี่ phagocytosis แบบที่สองนะคะ pinocytosis และแบบสุดท้าย receptor mediated endocytosis อ่ามีสามแบบนะคะมีสามแบบแบบแรก เคยเกริ่นไปแล้วนะคะเคยเกริ่นไปแล้วว่าแบบนี้มันเป็นการกินขนาดใหญ่ เป็นการกินแบบ phagocytosis เป็นการกินที่เซลล์นะจะยื่นส่วนของไซโทพลาซึมไปโอบล้อม parti particle food particle หรือส่วนของอาหารแล้วก็สร้างเป็นถุงเป็นกระป๋องเป็น vesicle หรือแม้กระทั่งสร้างเป็นออร์แกเนลตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะ food vacuole เห็นไหมเหมือนถ้วยเลยเหมือนถ้วยที่บรรจุอาหารอยู่เลยซึ่งการลำเลียงแบบนี้มันดียังไงมันสามารถกินอะไรนะสารอาหารหรือว่า food ขนาดใหญ่ได้เช่นอะไรเช่นการกินแบคทีเรียของเซลล์เม็ดเลือดขาวนี่ แบคทีเรียโคโรนาไวรัสเข้าไปด่านแรก white blood cell หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวจะมาช่วยเราเห็นไหมนะคะหรือแม้กระทั่งการกินอาหารของอะมีบาอ่าก็มีการโอบล้อมหรือมีการยื่นส่วนของ pseudopodium หรือเท้าเทียมเข้าไปโอบล้อมอาหารเห็นไหมคะแล้วสร้างเป็น food อ่า vacuole นะคะเออและสุดท้ายไลโซโซมก็จะมาช่วยย่อยโดยที่ไลโซโซมเขาก็จะหลั่งเอนไซม์ใช่ไหมคะ hydrolysis ที่เกี่ยวข้องกับการย่อยนะพอเป็นถุงขยะเป็นจางเปล่าไม่ต้องการก็ลำเลียงออกไป ภาพด้านขวาภาพด้านขวาขาวดำตัวนี้ ภาพด้านขวาตัวนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูรอครูก่อนเดี๋ยวครูไปเอาที่ชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วมาตอบครู นะดูรอนะ มันเป็นภาพของอะไรเอ่ย เห็นแท่งๆนั้นไหมคืออะไรแท่งๆ แบคทีเรียใช่ไหม แบคทีเรีย แบคทีเรียชนิดแท่งนะลูกเขาจะเรียกว่าบาซิลัสใช่ไหมจำได้อ้าแบค
Trial version.
ครูไปไหนอ่ะครู
แบตหมดดูออก
Trial version. Trial version.
ด้ามึงพูดอะไรด้า
ไอ้ปุ่มยกมือไว้ทำอะไรวะ
ครูครูหลุดมั้ง
Trial version.
อ้าว
Trial version.
เอาไอ้ด้าไอ้ด้า
Trial version. Trial version.
โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปใช้ไมค์ไหนวะโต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  เออ เออ
คุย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 
อ๋อไม่ได้
กูโดนกูโดนลุม กูโดนลุม
โอ้ลุมอะไรมึงอีกนี่ฮะ พวกเล่นเกมเอ้ยเออดูดูดูเขา
มาดิ
อยู่บ้านในน้ำกูรู้เลย
ยิงปืน
บ้านเฮียน้ำเฮียอะไรเนี่ยกูนั่งยิงจี
ดูดู เออดูดู
ที เอ อยู่
ดูเขายิงปืน
ใช่บ่ใช่บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ใช่บ่
เฮ้ยรถรถมันกันกระสุน
ครูมาครูมาครูมา
จริงเหรอจริงเหรอเนี่ย
นักเรียนได้ยินอ่า นักเรียนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ของครูมันหลุดไปเลยใช่ไหมยี่สิบเก้าคนยังอยู่นะ เออ ตอนแรกมันขึ้นว่าสามสิบมันนับครูด้วยไหม ฮัลโหล ได้ยินชัดเจนไหมคะ
ได้ยินครับ
ชัดมากครับ
อ๋อ ได้ยินแล้วเนาะ อ่า ได้ยินแล้วนะ ได้ยินแล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนต่อกันเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะเลทนะ เดี๋ยวมันจะเลท เมื่อกี้กำลังจะ จบเลยนะคะ ฟาโกไซโทซิสนะคะ ครูให้เราดูอะไรนะ ให้ดูรูปภาพใช่ไหม เออ ไหนขอครูกดนำเสนอก่อน รูปภาพของ แบคทีเรีย เออ อะไรกำลังกินแบคทีเรียนะเมื่อกี้ ตัวอะไรเนี่ย อะมีบา อะมีบากำลังกินแบคทีเรียชนิดหนึ่งอยู่เห็นไหมมันโอบล้อม แบคทีเรียใหญ่มากเลยนะ มันก็กินแบบโอบล้อมเห็นไหมคะ กินแบบฟาโกไซโทซิส อ่า คือมีการโอบล้อมใช่ไหมคะ โดยที่ยื่นส่วนส่วนหนึ่งของไซโทพลาซึมเข้าไป แล้วก็มีการย่อย อ่า เกิดขึ้นภายในเซลล์นะคะ ตัวนี้แบบฟาโกไซโทซิส มาดูแบบถัดไป มาดูแบบถัดไป แบบนี้คล้ายๆกันเลย แบบนี้คล้ายๆกันเลย อ่า แบบนี้เรียกว่าแบบพิโนไซโทซิสนะลูกชื่อมันจะคล้ายๆกัน พิโนมันต่างกันยังไง มันต่างกันที่ว่ามันเกิดการเว้า เห็นไหมคะ เกิดการเว้าหรือการบุ๋มเข้าไป แบบนี้ต่างจากแบบ เป็นเอนโดไซโทซิสเหมือนกัน ต่างจากแบบฟาโกยังไง ส่วนใหญ่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะ เป็นโมเลกุลขนาดเล็ก หรือเป็นโมเลกุลที่ละลายน้ำที่อยู่ในรูปของเหลวก็ได้ อ่า เช่นกระบวนการอะไรที่มีการเกิดการพิโนไซโทซิส การดูดซึมสารละลายบางอย่างกลับคืนที่ท่อหน่วยไต การดูดซึมไขมันที่อ่าวิลลัสที่ลำไส้เล็ก นี่ อันนี้คือเป็นแบบพิโนไซโทซิส จะต่างแบบฟาโกตรงที่ว่าพวกนี้ มันขึ้นอยู่กับขนาดโมเลกุลเนี่ยถ้าเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัสมันก็ขนาดโมเลกุลใหญ่เนาะมันก็จะมากินแบบ แบบ pino ไม่ได้เออทีนี้มันจะมีคำศัพท์อยู่ครูไม่ได้เอ่อครูไม่ได้เขียนในสไลด์ให้เราถ้าเป็นแบบ phagocytosis จะเป็นการกินขนาดใหญ่ เขาจะใช้คำว่าเป็นการ eating cell อ่า eating cell นะคะ eating cell eat คือการกินแบบนี้เลยนะคะ eating cell ครูกำลังหาที่เขียนให้เรามันไม่มีอ่ะแบบ eating cell แต่ถ้าเป็นแบบ pinocytosis นะลูกนะ จะเป็นการกินแบบ drinking cell อ่าถ้าแบบ pino นะจะเป็น drinking cell นะคะเขียนทันไหมอ่านะคะจดทันไหมแบบ phago เป็นแบบ eating cell pino เป็น drinking cell นะคะ อ่า พี่ค่ะจะสอนอยู่ อ่านะคะ phago เป็นการกินขนาดใหญ่ นะคะส่วน pino เป็นการกินขนาดเล็กนะคะเขาจะมีชื่อเรียกอยู่อ่าถ้าเป็น phago ถ้าเป็น phago นะ ไหนหากระดานให้เราอ่ะ อ่าถ้าเป็น phago นะถ้าเป็น phago เห็นไหม ถ้าเป็น phagocytosis อ่าจะเป็นการกินแบบ <laughs> คือสไลด์มันกลับด้านไหมตัวสื่อกลับด้านอ่ะตัวสื่อกลับด้านไหม ตัวสื่อเรากลับด้านไหม ของครูมันกลับด้านอ่ะของเราไม่กลับด้านใช่ไหม
ของหนูไม่กลับนะคะ ค่ะของหนูไม่กลับไม่กลับค่ะ
ฮะ เออ จะเป็นการกินแบบ eating cell นะลูก eating cell แต่ถ้าเป็นแบบ pino นะคะ pinocytosis นะคะจะเป็นการกินแบบ drinking cell อ่านะคะ drinking cell เห็นไหมนะคะเอออันบนก็คือต้องกินโมเลกุลขนาดใหญ่เช่นพวกแบคทีเรีย นะคะเช่นพวกแบคทีเรียอันเล็กจะเป็นการกินโมเลกุลขนาดเล็กเช่นโมเลกุลที่ละลายน้ำได้เออหรือโมเลกุลของสารที่เราต้องการดูดซึม อ่าดูดซึมผ่านผ่านผ่านเซลล์ของเราเออนะคะอ่ะตัวนี้นะนะคะทีนี้แบบสุดท้ายแบบสุดท้ายนะคะแบบสุดท้าย แบบสุดท้ายนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์แบบ endocytosis ชนิด receptor mediated นี่ Receptor ห้องนี้เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว Receptor แปลว่าตัวรับ Mediate แปลว่าตัวกลางที่ใช้ในการเป็นตัวรับ Endocytosis คือมีการลำเลียงผ่านเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ของสารเข้าสู่เซลล์ จะมีโปรตีนนะคะ โปรตีนที่เป็นตัวรับที่เป็น receptor จะเป็นพวกโปรตีน ถ้าในรูปของเรามันจะเป็นรูปตัว Y ใช่ไหมคะ สีอะไรคะ ชีตของเรามันเป็นสีอะไร ตัว Y เป็นสีอะไร วริศแสงเพิ่งมานะ วริศแสง เออ วริศแสงมานานหรือยังหรือเข้าใช้เมลใหม่เข้าลูก เออ วริศแสงเพิ่งมาเหรอ หรือยังไง หรือเพิ่งตื่นลูก วริศแสง
เพิ่งตื่นครับ
เออ เย้ เออ เขาจะเลิกกันแล้ว เขาจะเขาจะปล่อยแล้วนี่ทำไมเพิ่งมาหอยหลอด อ่ะ แล้วเรียนแบบสุดท้ายนะ endocytosis นะ นะคะ แบบนี้เรียกว่า receptor mediated endocytosis เป็นการเคลื่อนที่ของสารเข้าสู่เซลล์ โดยอาศัยตัวรับอ่ะตัวรับตัวนี้ตัวอะไรเมื่อกี้ครูเกริ่นไปแล้ว ตัว Y เห็นไหมคะ มันเป็นเหมือนแง่ง Y สีแดงๆ อยู่ที่ไหน อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane ของเรา เออ ซึ่งตัวนี้นักเรียนต้องแยกความแตกต่างให้ออกจากสองตัวแรกนะ สองตัวแรก phagocytosis กินขนาดใหญ่มาคือมาเลย pino กินแบบ drinking cell phago กินแบบ eating cell ใหญ่ๆ แต่แบบ receptor mediated endocytosis แบบเนี้ยมันมีตัวรับที่จำเพาะ อ่า มันมีตัวรับที่จำเพาะเนี่ยคะ เป็นโปรตีน receptor ที่มีความจำเพาะ เป็นโปรตีนตัวรับ ซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์อ่ะจะสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ ถ้ามีโปรตีนตัวรับที่จำเพาะ จะทำให้สะดวกมากขึ้น เช่นอะไร กรณีเรากินยา เห็นไหมคะ กรณีเราทานยา คุณหมอเขาจะให้ยามาหลายประเภทเลย ยามันก็จะมียาน้ำ ยาเม็ด ยาฉีด หนูจะเห็นว่ายาแก้อะไรนะ แก้เอ่อยาแก้ปวดประจำเดือนนะของผู้หญิงก็จะรู้จักดีพอนสแตนเนี่ย มันแก้ปวดต่อมลูกหมากได้ไหมเออ มันก็ไม่ได้ มันก็คือเป็นเป็นอวัยวะที่แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้เป็นในเชิงเคมีเนาะ ถ้าคนที่เรียนเภสัช คนที่เรียนคุณหมอ เขาก็จะเรียนการวินิจฉัยเกี่ยวกับตัวรับตัวนี้แหละ ที่มันจะมารับโมเลกุล เพื่อให้มันง่ายต่อการดูดซึมโมเลกุลเข้าสู่กระแสเลือดได้ไว หนูจะเห็นว่าถ้าเป็นยาเม็ด ยาเม็ดหนูกินไปแบบไหนกี่วันถึงจะรู้สึกกี่ชั่วโมง เออ หนูจะเห็นว่าถ้ายาเม็ดคุณหมอเขาจะให้กินทุกๆหกชั่วโมงหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นหรือสิบสองชั่วโมงเช้าเย็นก่อนนอนใช่ไหม เพราะว่าพวกนี้ยาพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการออกฤทธิ์นาน อาจจะเป็นอาการที่ไม่ได้รุนแรงมาก เช่นไข้หวัด เช่นแก้แพ้ น้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นยาน้ำอ่ายาน้ำก็อย่างเช่นจะเหมาะกับพวกเด็กเด็กหรือว่าเอ่อคนป่วยที่อาจจะกินยาเม็ดลำบากตัวนี้ยาน้ำมันก็จะเข้าซึมละลายเข้าสู่ร่างกายเรายาเม็ดยาเม็ดมันก็ต้องรอการละลายนานหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่แบบวิกฤตแล้วบ่ไหวแล้วช็อกแล้วเตะอ้าปากพะงาบพะงาบไอ้นั้นเขาก็จะส่วนใหญ่เขาจะฉีดเห็นไหมคะถ้ายาที่เป็นฉีดเข้าเส้นเลือดตัวนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อเซลล์เราโดยตรงคือโมเลกุลมันสามารถขนส่งผ่าน receptor ตัวนี้ได้ไวนะคะดังนั้นการลำเลียงสารอ่ะเขามีตัวอย่างมาให้เช่นการนำคอเลสเตอรอลเข้าสู่เส้นเลือดเห็นไหมตัวนี้ไวมากเลยอ้วนไวนะเห็นไหมทำไมเรากินหมูสามชั้นเรากินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลแล้วถึงอ้วนง่ายเออเห็นไหมคะเพราะว่ามันลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ไวกว่าภาพนี้นะภาพนี้วริศนะสำหรับคน ที่ตื่นสายนะหรือมาทีหลังนะภาพนี้นะลูกจะสรุปนะคะเกี่ยวกับการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์หรือ endocytosis ได้ดีเลยหน้านี้ อ่านะคะยังไงมีสองแบบแบบแรกเรียกว่า phagocytosis เป็นแบบอะไรนะ eating cell เป็นการกินขนาดใหญ่โอบล้อมขนาดใหญ่เลยเช่นการกินแบคทีเรียการกินอะไรนะของอะมีบาการกินอาหารของอะมีบาพวกนี้จะใช้เท้าเทียมส่วนของส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายยื่นแล้วก็โอบล้อมแต่ถ้าแบบที่สองแบบ pinocytosis อ่า แบบนี้จะกินโมเลกุลขนาดเล็กหรือโมเลกุลที่ละลายน้ำนะคะเป็นการ drinking cell เป็นการดื่มเซลล์จะไม่ใหญ่มากดังนั้นหนูจะเห็นว่ามันไม่มีการโอบล้อมขึ้นไปแต่มันเป็นการเว้าอ่าเว้าเข้าไปแค่บางส่วนแล้วก็สร้างเป็นถุงหรือว่า vesicle นะคะแล้วก็แบบที่สามแบบนี้อ่าแบบนี้ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงตรงเยื่อหุ้มเซลล์มันจะมีแง่งแง่งตัวนี้ก็คือโปรตีนตัวรับเป็นการลำเลียงแบบ receptor mediated endocytosis อ่า มีโปรตีนตัวรับที่มีความจำเพาะหรือที่เรียกว่าโปรตีน receptor เห็นไหมคะจะทำให้นำลำเลียงสารที่เป็นโมเลกุลจำเพาะเช่นตัวโปรตีนตัวรับตัวนี้จำเพาะต่อโมเลกุลสามเหลี่ยมจำเพาะต่อโมเลกุลสี่เหลี่ยมจำเพาะต่อโมเลกุลขนาดกลมอ่าแล้วก็ มันก็จะสามารถจับกับพวกนี้ได้ไวแล้วก็ลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ไวนะคะอ่าก็จะจบลงในเรื่องของการเคลื่อนที่ผ่านเข้าออกเซลล์การเคลื่อนที่ของสารผ่านและเข้าออกเซลล์นะคะเออเห็นไหมไม่ยากเลย concept มีนิดเดียวเองนะคะให้เราจับจุดถูกนะเราต้องไปดูว่าแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติยังไงอย่างเช่นในกลุ่มไม่ใช้พลังงานหรือแบบ passive transport มันก็จะเคลื่อนที่จากความหนาแน่นสูงไปต่ำคือมันไม่ใช้พลังงานอะคิดง่ายๆคือมันมีแรงดันจนมากพอที่จะดันได้แต่ถ้าเป็นแบบ active transport นึกถึงเข็นครกขึ้นภูเขาเหนื่อยนะต้องเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความหนาแน่นต่ำไปสู่ความหนาแน่นสูงอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแต่ถ้าเป็นการลำเลียงสารที่ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์จริงๆตัวนี้ผ่านแต่ผ่านแบบสร้าง สร้าง vesicle สร้างตัวหุ้ม สร้างกระเปาะเออ ซึ่งจะเป็นการลำเลียงอย่างเช่นเข้าสู่เซลล์ก็มี สาม แบบ pinocytosis phagocytosis แล้วก็ receptor mediated endocytosis อ่านะคะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าใครมาเข้าเรียนวันนี้ ใครตั้งใจฟังวันนี้ เป็นยังไง